เขาเลือกซื้อเฉพาะคนของเขาใช่ไหม
เขาเลือกอุดหนุนเฉพาะคนของเขากับเราเนี่ยเขาไม่อุดหนุนหรอก เราเหมือนโดนบีบทุกทางไงพี่เพราะเขาบอกเขามองว่าเราเป็นคนสกปรกไง
อืม
เราเป็นคนสกปรกเรากินหมู เขาจะไม่อุดหนุนเราเลยพี่อยู่เยอะ
มันอยู่ในคำสอนให้เด็กๆมุสลิมเขา ซึมซับเรื่องนี้มาเลยเหรอฮะในอยู่ใน
ใช่ครับใช่เขาซึมซับมาใน ทั้งในบอนอในตาดีกาหรือตามชุมชนตามมัสยิดเขาสอนกันทุกวัน
สอนกันทุกวันเลย
สอนทุกวันพี่แล้วเขาละหมาด5-6 เวลาเนี่ย รบกวนมากเลยเสียงนี่ เวลาเขาพร้อมกันขึ้นมาเนี่ยเขาเปิดลำโพงด้วย
ครับ
ใครจะกล้าพูดอ่ะ ถ้าเป็นที่อื่นพื้นที่อื่นคงไม่เป็นแบบนี้หรอกแต่3 จังหวัดเนี่ยต้องทนครับพี่
อืม
ขนาดพระนะเวลามีวันพระเนี่ยเปิดลำโพงหน่อยนึงเนี่ย มุสลิมไปฟ้องแล้ว ฟ้องอำเภอแล้วว่าเสียงดัง
โอ้
เราก็ต้องปิดพระก็ต้องปิด
อืม
ลำโพงไอ้ของเขาเนี่ยวันหนึ่ง5 เวลาพี่
อืม
แต่เราก็ต้องทนฟัง
แล้วคนไทยพุทธจะใครจะกล้าไปฟ้องนะ
ครับไม่กล้าหรอกพี่ ถ้าไปฟ้องโดนแน่นอนเลย ขนาดไม่ฟ้องอะไรก็โดนแล้วก็ยังโดนอยู่ตลอด ให้มีจังหวะตอนนั้นเอง ก็โดนอยู่ตลอด แต่เขาตุ่มถุยเราแบบเหมือนเราเนี่ยแบบ
ก่อนปี47เนี่ย ตอนนั้นก็ยังมีการใช้ความรุนแรงอยู่
ใช่ครับ
แต่ตอนนั้นคนไทยพุทธก็ยังเยอะอยู่
ยังเยอะอยู่แต่ความรุนแรงมันไม่ถี่ถึงขนาดนี้
มันไม่ถี่
มันเหมือนคล้ายๆแบบเหมือนเขาเพาะบ่ม จนสุกงอมหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็ช่วงนั้นรู้สึกว่าบ้านเมืองเราอยู่ในยุคที่ว่า เหมือนยังไงอ่ะข้างบนก็มีการประท้วงมีการอะไร เสื้อเหลืองเสื้ออะไรประมาณนี้แหละมีการเขาเรียกว่าเหตุการณ์ทางการเมืองคือเหมือนทางนี้ก็เลยหาจังหวะเหมือนคล้ายๆจ้องจังหวะอยู่แล้วพอร่างกายเริ่มอ่อนแอปุ๊บเนี่ยเขาเล่นงานเลยเขาทำเขาก็เลย เต็มที่เลยพี่
อืม อืมโดนเบี่ยงความสนใจไปใช่ไหม
ครับ
แล้ว
คือครับประมาณนี้
แล้วตอนนั้นเนี่ยที่เขาเริ่มใช้ความรุนแรงมากขึ้นค่อยๆขึ้นเนี่ยคนไทยพุทธไม่ตอนนั้นทำไมคนไทยพุทธในพื้นที่ถึงแบบ ยังยอมไม่ออกมาไม่อะไรในเมื่อตอนนั้นคนของเขายังไม่ก่างขนาดนี้ฮะคนไทยพุทธตอนนั้นเขาคิดอะไรกันนะฮะ ถึงปล่อยให้มันลามขนาดเนี้ยฮะ
คือ คนไทยพุทธเนี่ยจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของราชการต้องมาจัดการเป็นผู้ดูแลไงเพราะเราต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ส่วนมากคนพุทธเนี่ยจะมองว่า กฎหมายต้องมาดูแลเรามีกฎหมายอยู่มีทหารมีรัฐธรรมนูญอยู่
อืม คือยังคิดว่าเจ้าหน้าที่รัฐจะช่วยปกป้องคุ้มครองให้เขาได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคนพุทธจะมองประมาณนี้คือเราอยู่กับกฎหมายพี่
เออเราไปเชื่อแบบนั้นใช่ไหม
เราเชื่อแบบนี้
แล้วตอนนั้นคือมันเริ่มมีเริ่มยิงเริ่มวางระเบิดเริ่มข่มขู่เนี่ยแต่คนไทยพุทธก็ยังคิดว่าเจ้าหน้าที่รัฐจะช่วยใช่ไหม
ส่วนมาก ใช่คือหวังว่าทางรัฐนี่แหละจะต้องมาเป็นคนดูแลจัดการมีโจรก็ปราบโจรจับโจรไปลงโทษหรืออะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วพอ นานวันมันไม่ใช่อะพี่โจรเนี่ยตายแต่ได้เงิน7 หลัก แต่คนพุทธเนี่ยได้รับค่าตอบแทนเนี่ยโอ้ยพี่กว่าเงินจะกดออกมาได้เนี่ย แต่ละพันแต่ละหมื่นบาทนี่ยากมากพี่ ยากมากๆเลย
อืม
แต่ใครจะไปเรียกร้องล่ะคนพุทธใครจะออกไปฆ่าล่ะพี่มันเหมือนเจอศึกสองด้านสามด้านนะพี่เหมือนหนีเสือป่าจระเข้ยังไงก็ไม่รู้ แต่มุสลิมเนี่ยเป็นโจรแท้ๆเนี่ยปะทะกับเจ้าหน้าที่เสียชีวิตเนี่ย
ครับ
เขายังออกมาแห่ศพเลยเป็นวีรบุรุษ แต่เขาบอกว่าคนนอกศาสนาแต่พอของเขาตายเนี่ย เขาไปช่วยหมดเขาไปแห่ศพเหมือนเป็นวีรบุรุษของเขา แต่แม่บอกว่าเขาเหมือนกันได้ยังไงอะพี่ ก็เหมือนอย่างที่อปสมาพูดนั่นแหละพี่ไอ้อะไรประมาณนี้แหละคือมันชัดเจนเลยครับพี่
อืมคือเรื่องจริงหมดใช่ไหมฮะที่พี่ไอซ์พูดเนี่ย
อันนี้คือใช่เลย เรื่องจริงครับผมครับจริงหมดเลยผมเชื่อในใจของผม 100% 1,000,000%เลยว่ามันใช่อย่างนี้จริงๆ
ก็คือพูดง่ายๆว่าคนไทยพุทธตอนนั้นก็คือพอเขาเริ่มกระทำมากค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆคนไทยพุทธในช่วงนั้นก็คือยังคิดว่าเดี๋ยวให้ภาครัฐเขาเจ้าที่รัฐเขาจัดการให้เจ้าที่ตำรวจทหารจัดการเขาก็เลยยัง ไม่ร้องเรียนมากมายยังไม่ได้แบบ ออกมาช่วยกันใช่ไหม
ครับใช่เพราะคนพุทธจะมองว่าเดี๋ยวบ้านเมืองมีกฎหมายอยู่แล้วเดี๋ยวกฎหมายก็ต้องดูแลประชาชน
อืม อืม
ทุกหมู่เหล่าให้อยู่กันได้แต่จริงๆแล้วไม่ได้เลยครับ
อืม ชัดเจนเลยว่าคนไทยพุทธในพื้นที่ ก็ยังคาดหวังจากเจ้าที่รัฐว่าเดี๋ยวเจ้าที่รัฐก็จัดการทหารตำรวจจัดการก็เลยยังไม่ได้ตื่นตัวกันมากก็เลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าที่รัฐเขาทำจัดการ